สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูแจนทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้ค่ะเด็กๆคะเรายังเรียนกันอยู่ในเนื้อหาพยัญชนะ คอควายและพยัญชนะสอศาลาค่ะเด็กๆคะเอ๊ะเด็กๆคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าคอควาย พี่ เค ทู ออกเสียงคอควายว่ายังไงนะ ติ๊กตัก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 อืม คอ ถูกต้องค่ะ คอ และสอศาลา พี่ เค ทู ออกเสียงสอศาลาว่า สอ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ค่ะเด็กๆค่ะคุณครูแจนจะพาเด็กๆไปรู้จักกับคำที่มีคอ และคำที่มีสอ ทั้งหมด หก คำค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆทำหน้าที่เพียงดออูดู แล้วก็อ่านตามคุณครูแจนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปอ่านคำแรกกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำทั้ง สาม คำของคอควายกันก่อนเลยค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ คำว่า คอ คอ อ คอ เด็กๆอ่านตามเลยค่ะ คอ อ คอ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆค่ะ คอก็คือนี่ เรามีคอ มีใครไม่มีคอบ้างไหม ไม่มี อ่า เด็กๆลองชี้คอของตัวเองสิคะ คอ อ คอ คำต่อไปค่ะเด็กๆ เมื่อมีคอแล้ว เจ้าตัวนี้เลย คำว่า ควาย คอ วอ อายอ ควาย เด็กๆเห็นไหมคะ คอ วอ อายอ ควาย อย่าลืมอ่านตามนะ เพราะว่าอ่านมาก เก่งมากค่ะ และคำสุดท้าย คุณครูแจนได้บอกเด็กๆไปแล้วว่ามีอยู่ในชื่อของคุณครูแจน เพราะฉะนั้นคำนี้ค่ะ คำว่า ครู คอ รอ อู ครู อีกครั้งนะคะ ครู คอ รอ อู ครู คราวนี้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปอ่านคำสอศาลากันบ้าง เสียงสอเปลี่ยนด้าน อ่า คำนี้ค่ะเด็กๆค่ะ ครูแจนกลับมาเป็นด้านนี้บ้ คำว่า สอ สอแรกค่ะคำว่า ศาลา นี่เลย สอ อา สา ลอ อา ลา ศาลา อีกครั้งนะคะ สอ อา สา ลอ อา ลา ศาลา เด็กๆเห็นไหมคะ ศาลาที่อยู่ริมน้ำหรือว่าริมถนนนั่นเองค่ะ แบบในภาพนี้เลย ศาลาค่ะ คำต่อไปค่ะ คำว่า สอ สอ อก สอ ศอก สอ อก ศอก ศอกของเราทุกคนอยู่ตรงนี้ ศอก สอ อก ศอก เด็กๆมีศอก เด็กๆมีคอใช่ไหมคะ คำต่อไปค่ะเด็กๆ คำว่า ศูนย์ คำนี้ยากนิดนึงนะ เด็กๆอ่านตามครูแจนนะคะ ศูนย์ สอ อู น ย การัน ศูนย์ ศูนย์ก็คือ zero นั่นเอง อ่า ไม่มีใครอยากได้ศูนย์เพราะมันไม่มีค่าใช่ไหมคะ คราวนี้ค่ะเด็กๆค่ะวันนี้ค่ะ กิจกรรมของเราก็คือกิจกรรมที่ชื่อว่าคอควายเข้าศาลา ถ้าเด็กๆเนี่ยอยากรู้ว่ากิจกรรมของครูแจนเนี่ยทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม แล้วไปเจอกับครูแจนต่อเลยค่ะ ไปกันเลย ไปไปไป
เด็กๆจะได้แบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ ที่เราเนี่ยเขียนคอควายกันไปเมื่อวาน จากนั้นวันนี้เรามีถุงนี้ค่ะ เป็นถุงกิจกรรมอ่าของครูแจนจะเป็นสีชมพู ของ Teacher Daniel จะเป็นสีเขียวนะ เด็กๆอย่าสับสนนะ เพราะว่าครูแจนเนี่ยมีคำว่าไทย T H A I แบบนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ของครูแจนค่ะ ส่วนของครูแดเนียลจะมีเขียนว่า D L M นะเด็กๆของครูแจนเด็กๆค่ะเดี๋ยวเราเปิดไปดูค่ะ แบบฝึกหัดนะคะวันนี้ เราทำเรื่องนี้ วันนี้วัน อังคารที่ ห้า ตุลาคม คอควายในศาลา ฝึกเขียนคอควายและสอศาลา ที่ถุงกิจกรรมหมายเลขหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเด็กๆเราไปหาถุงกิจกรรมหมายเลขหนึ่งกัน ถุงกิจกรรมหมายเลขหนึ่งเนี่ยสติกเกอร์จะเป็นสีชมพูนะคะอ่ะคุณแจนเจอแล้ว เด็กๆได้ถุงกิจกรรมหมายเลขหนึ่งค่ะ สัปดาห์ที่หนึ่งถุงกิจกรรมที่หนึ่ง นะคะอ่ะ โดยวันนี้นะคะเด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์เสริมนะคะ ก็คือนี่เลยกาว กอาวกาวนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ จากนั้นเนี่ยคุณครูแจนเนี่ยให้เด็กๆเตรียมดินสอ แต่คุณครูแจนใช้สีเพื่อให้เด็กๆเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไปหน้ากิจกรรมค่ะ หน้านี้เลยค่ะ วันอังคารนี่ ปึ๊บ หน้ากิจกรรมของเด็กๆค่ะ บอกว่าให้นักเรียนนำคำที่มีคอ ติดลงในควายน้อย และคำที่มีสอติดลงในศาลา คราวนี้ก็เป็นคิวของนี่เลย เจ้าถุงกิจกรรมของเรานะคะ เด็กๆค่ะเราก็แกะเลยค่ะ นี่ ในนี้มีอุปกรณ์ทั้งหมด สาม ชิ้น นั่นก็คือบัตรคำนะคะ ควายและศาลาค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเขียนคำกันก่อน เดี๋ยวครูแจนขออนุญาต move อันนี้นิดนึงนะ จากนั้นเด็กๆเขียนคำเลยค่ะ เริ่มจากคำแรกนะคะ เดี๋ยวครูแจนขอซูมเข้าไปหน่อย คำที่หนึ่งค่ะเด็กๆ คำว่า คอ คอ อ คอ เด็กๆก็เขียนคอควายหัวกลมๆค่ะ จากนั้นก็สไลเดอร์ จรวดขึ้น และกบกระโดดและน้ำไหลลงมาค่ะ คอ อ คอ คำที่สองค่ะ คำว่า ศอก สอ อก ศอก เด็กๆก็เขียนลงไปเลย เด็กๆเขียนตามทันครูแจนไหมคะ เขียนไปพร้อมๆกับครูแจนเลยนะ คำต่อไปค่ะ คำว่า ควาย คอ วอ อา ยอ ควาย คำต่อไปค่ะ คำว่า ศาลา สอ อา สา ลอ อา ลา ศาลา คำต่อไปค่ะ คำว่า ครู คอ รอ อู ครู และคำสุดท้ายค่ะ คำว่า ศูนย์ สอ อู นอ ยอ การัน ศูนย์ เห็นไหมคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้คำเหล่านี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะใช้กรรไกรค่ะเด็กๆ ตัดออกมา เด็กๆตัดเองได้เลยนะ ค่อยๆระวังมือด้วยนะจ๊ะ ตัดเลยจ้ะ จากนั้นนะคะเด็กๆ คุณครูแจนเนี่ยให้ตัวนี้ไว้มันเป็นเจ้าควายใช่ไหมคะ เด็กๆก็นำคำที่เป็นคอควายมาใส่ที่น้องควายตัวนี้นะคะอ่ะคุณครูแจนใส่เลยนะ คำไหนเป็นคอควาย เรามาวางไว้ก่อน เพราะว่าคุณครูแจนเนี่ยทำกระดาษออกมาค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวจะให้เด็กๆตัดให้เขาเล็กลงนะ อ่า เห็นไหมมันใหญ่เกินไป เด็กๆก็ใช้วิธีตัดให้เล็กลงนิดนึงค่ะ พอเล็กลงแล้วเนี่ย มันก็จะสวยมากขึ้น เดี๋ยวครูแจนจะตัดให้เล็กลงนิดนึงนะคะ อ่ะ คุณครูแจนตัดตรงนี้ออกหน่อยนึง คุณครูแจนทำกระดาษใหญ่เกินไป ขออภัยเด็กๆนะคะ เด็กๆก็ตัดเลยค่ะ ให้อยู่ประมาณนี้ อย่าตัดอย่างนี้นะ เดี๋ยวคำมันขาดนะ ประมาณนี้เลย เล็กจิ๋วหลิวเลย คออคอ แบบนี้ค่ะ เด็กๆตัดให้ครบทุกๆอันเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้กาว ทาเลยค่ะ ดูนะคะ อุ๊บซี กาวทาเลย เมื่อเราทาเสร็จแล้วเราก็ติดลงไปเลยค่ะ ติดแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวครูแจนขอตัวไปตัดให้ครบทุกๆอันก่อนนะคะ เด็กๆไปค่ะ คุณครูแจนขอตัวตัดของครูแจนนะ อ่า เด็กๆลงมือเลย อย่างที่ครูแจนบอกนะคะ เมื่อเด็กๆตัดเป็นอันจิ๋วเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ติดลงไปเลยค่ะ ครูแจนก็ติดนะคะ เด็กๆก็ติดค่ะ และเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมปิดฝากาวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทิ้งขยะให้เรียบร้อยด้วย เดี๋ยวครูแจนขอไปทิ้งก่อนนะ ทิ้งให้เรียบร้อยเลย จากนั้นค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะนำไปติดที่กระดาษของเรา วิธีทำเหมือนที่เราเคยพับน้องผึ้งเลยค่ะ พับจากก้นของควายก่อนปุ๊บ นี่ พับลงมาแบบนี้นะคะ จากนั้นพับก้นกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ปึ้ง คอควาย เห็นไหมคะ ศาลาเหมือนกันค่ะ พับจากฐานของศาลาก่อนนะคะ จากนั้นพับกลับไปค่ะ ปึ้ง สอศาลา อ่า คราวนี้เราจะทา เราจะทากาวเฉพาะบริเวณนี้นะคะ นี่เป็นบริเวณกว้างที่เราจะทากาว ก่อนที่เราจะทากาวลงไปนะคะ นี่คุณครูแจนทำที่ทากาวไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็อย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองนะคะ ลงไปในนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูแจนเขียนชื่อครูแจนค่ะ เด็กๆเขียนชื่อเด็กๆค่ะ ชื่อครูแจนคอรออูครู จอแอนอแจนครูแจน โอ้ย เค ทู ค่ะ ครูแจน จากนั้นนะคะ เราก็จะทากาวค่ะ บริเวณที่ครูแจนกากระบาดไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือบริเวณหัวของเขานั่นเองค่ะ ครูแจนทากาวแล้วนะคะ อืม ทาให้ทั่วเลยนะ แล้วก็ติดลงไปเลย แบบนี้ พับได้ คอควาย เด็กๆอยากให้ศาลาอยู่ตรงไหน เด็กๆอยากให้ครูแจนอยากให้ศาลาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงดอกไม้ ครูแจนก็จะติดศาลาค่ะ แบบนี้นะคะ ติดลงไปเลยค่ะ ให้เรียบร้อย เท่านี้เองค่ะ ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
ชะดานเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆกับแบบฝึกหัดข้อ กับสอ เด็กๆคะเมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปน่ารักน่ารักของเด็กๆ ส่งให้กับคุณครูแจนทางช่องทางซีซอนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ หมดเวลาของวิชาภาษาไทยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย